ถ้าสัมมาวาจาก็คือวจีกรรมสี่ ก็มีมุสาวาทปิสุนาวาจาผลุสวาจา สัมผัปปลาปะสี่อย่าง มุสาวาทนี่คือการกล่าวเท็จโดยตรงโดยตรงเลยคือข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้แต่กล่าวให้เคลื่อนจากข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ อันนี้มุสาวาท ปิสุนาวาจาคือการกล่าวส่อเสียดส่อเสียดคือนำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้นและนำความข้างโน้นมาบอกข้างนี้ให้สองข้างทะเลาะกันหรือสร้างความวุ่นวายให้สองฝ่ายหรือส่อเสียดกันไปไปส่อเสียดกันมาอย่างเงี้ยผลุสวาทก็คือการกล่าวคำหยาบ คือหยาบก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรคือหยาบ ด่าเขาเรียกว่าคำด่าคำหยาบที่มันกระทบกันก็มีอยู่สิบประการอยากด่ากระทบชื่อกระทบโคตรกระทบตระกูลกระทบอาชีพกระทบโรคกระทบร่างกายอวัยวะอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ว่ากันไปอันนั้นการด่าในอักโกสกวัตถุสิบก็ไปดูตัวนั้น แล้วก็สัมผัปปลาปะพูดเพ้อเจ้อคือพูดไร้สาระไร้เหตุผลพูด ไม่มีประโยชน์ก็เรียกคำพูดโปรยประโยชน์พูดเพ้อเจ้อ อันนี้คือสัมมาวาจาคือวจีกรรมสี่นี้